มหาวิทยาลัยสวนดุสิตเนี่ยนะครับมีการส่งเสริมให้อาจารย์นะครับทำวิจัยแล้วก็พัฒนานวัตกรรมทางการเกษตรเนี่ยอยู่หลายผลิตภัณฑ์ ท่านอธิการบดีนะครับมีดำริว่าก่อนที่เราจะไปถ่ายทอดสู่ชุมชนเนี่ยน่าจะมาทดลองใช้และปรับประยุกต์ให้เข้ากับบริบทจริงนะครับในการเกษตรในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมก็เลยเป็นที่มาของการทำแปลงเกษตรสาธิตปลอดภัยอัจฉริยะที่สุพรรณบุรีแห่งนี้ครับผม หอมขจรการ์เด้นจุดมุ่งหมายที่เราเปิดโอกาสให้คนภายนอก หรือว่าบุคลากรในมหาวิทยาลัยได้มีส่วนร่วมในการที่จะมาเช่าแปลงต่อเดือน เพื่อที่จะได้ให้คนทั่วไปเนี่ยเห็นว่าจริงๆการเพาะปลูกโดยที่ไม่ใช้สารเคมีเลยเนี่ยมันสามารถทำได้จริง และเราในการเช่าแปลงครั้งนี้นะครับเราก็ได้มีการให้ผู้เชี่ยวชาญด้านของการเกษตรเนี่ยมาช่วยสอนวิธีการเพาะปลูกด้วย เรามีความคาดหวังว่าจากการที่เขามาเช่าแปลงเนี่ยเขาก็จะได้รับประสบการณ์ที่ดีในการเพาะปลูก และนำกลับไปเพาะปลูกจริงในครัวเรือนของเขาได้ด้วยนะครับผม
อาจารย์วราณีดีใจมากค่ะที่ได้มีฟาร์มหอมขจรเกิดขึ้นที่วิทยาเขตสุพรรณบุรีของเรานะคะ ส่วนของอาจารย์วราณีเองเนี่ยได้มีส่วนหนึ่งในการ เช่าแปลงทำเกษตรปลอดภัยด้วย ตัวเองนั้นรักงานเกษตรมาอยู่แล้วทำทดลองต่างๆที่บ้านนะคะ งามบ้างตายบ้างนะคะ เพราะว่าเราก็ทำไปอย่างที่ไม่ได้มีองค์ความรู้อะไร แต่พอมาเช่าแปลงแล้วลองได้ทำเกษตรปลอดภัยดูจริงๆเนี่ยเราจะได้ทราบถึงว่าทำอย่างไรให้เป็นเกษตรที่ปลอดภัย แล้วทำอย่างไรที่เราจะรับทานอาหารที่ทำมาจากผักพืชผลไม้ที่ปลูกด้วยความปลอดภัยค่ะ
เจ๊ไข่นะคะ เจ๊ไข่เปิดร้านอยู่ที่ถนนประชาชื่นนะคะ วันนี้ดีใจค่ะ ที่ได้มารู้จักแปลงเกษตรปลอดสารพิษค่ะ ก็วันนี้ก็มา ดูแปลงผักแล้วก็ลงมือปลูกด้วยค่ะ ได้เอาผักที่เราปลูกผักบุ้งอะค่ะ จะเอาไปใช้ที่ร้านด้วยค่ะ ส่วนมากเราจะเน้นพวกผักปลอดสารนะ เพราะที่ร้านก็เหมือนกับว่าเราเดินมาทางนี้อยู่แล้วอะค่ะ จะคอยสืบตลอดว่าตรงไหนที่เขาทำแปลงปลอดสารเราก็จะไปตรงนั้นนะคะ ร้านเจ๊ไข่ ใช้ผักปลอดสารพิษค่ะ จากสวนดุสิตค่ะ